ใบเตยและแมนฉลองวันเกิดน้องเวทมนต์หนึ่งขวบ อบอุ่นเรียบง่ายไม่หวือหวา กลายเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่แฮปปี้และมีความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น หลังมีสมาชิกตัวน้อยอย่างน้องเวทมนต์เข้ามาเติมเต็ม ยิ่งทำให้คุณแม่สุดแซ่บอย่างใบเตยสุธีวรรณและคุณพ่อแมนพัฒนพล มีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะในทุกๆวัน แถมหนูน้อยเวทมนต์ยังเป็นที่รัก ของปู่ย่าตายาย รวมถึงพี่ๆแฟนคลับอีกเพียบ ล่าสุด สิบสาม สิงหาคม น้องเวทมนต์ครบหนึ่งขวบแล้ว งานนี้ใบเตยและแมน พร้อมด้วยคุณปู่คุณย่าได้ร่วมฉลองวันเกิดกันอย่างอบอุ่นเรียบง่าย โดยแม่ใบก็ได้มีการเขียนความในใจถึงวันที่ลูกสาว ครบหนึ่งขวบเอาไว้ ว่า Happy Birthday Baby เวทมนต์หนึ่งขวบแล้วค่ะ สนไม่ไหวแล้ว แม่รักหนูที่สุดเลยนะคะ หญิงยุ้ย เป็นเด็กดีน่ารักน่าเอ็นดู เป็นเต้าความรักของทุกคนแบบนี้ตลอดไปนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามหญิงยุ้ยนะคะ ขอบคุณที่รักครอบครัวของเราค่ะ นั่นเอง